สวัสดีครับ มาว่า Phuket card อีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ นอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ Modern Horizon สาม หาอะไรกันครับ Serialized Number หรือว่าฟอยล์พิเศษที่เราจำชื่อไม่ได้แล้ว เราจะไม่หาอะไรมากนอกจากความรอดความรอดเท่านั้นที่เราต้องการนะครับ Modern Horizon สาม นี้ก็จะเป็นเอ่อ ซองที่ก็เรียกได้ว่าแพงพอใช้ได้เหมือนกัน อ่าแต่ว่าผมเห็นหลายช่องนะ เปิดแล้วไม่ค่อยตายกันนะคุณ อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะรอดมากรอดน้อยดีกว่าเนาะถูกป่ะหรือ Serialized Rare จำชื่อไม่ได้อะไรนี้ช่างมันช่างมัน มันไม่มีอยู่จริง ช่องเราเปิดไม่เคยได้อยู่แล้ว อ่ะ เราจะได้รอดแค่ไหน ลองไปดูกัน ลุย โอเค เอ่อ เราจะมีสิทธิ์ได้การ์ดกรอบเก่าที่ แล้วก็ Special Guest เป็นฟอยล์นะครับ ใน ในเวอร์ชันเอ่อซองประมาณนี้ กรอบเก่าก็ต้องเป็นลิงใช่ไหม หรือไม่ก็ต้อง Special Guest เอ่อ Solitude อ่า ชื่อ Modern Horizon นี้มันการันตีอยู่แล้วว่ามันมันคือชุดที่เป็นมีความดีอยู่ในนั้น ไม่งั้นไม่กล้าใช้ชื่อ Modern Horizon สาม ครับ มา อ่า เราจะเจอ land ก่อนนะครับ land แล้วก็จะเป็น rare กรอบเก่าชวิง rare กรอบเก่าฟอย ชวิง แล้วก็เริ่มเป็น rare ละ โอ้ Pearl Eye อันนี้เฉยๆนะ rare ดิ Eldrazi Confluence ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นี่ นี่จะเป็น rare โอ้ Fanatic of Lonas อันนี้รอดครับ อันนี้รอด Wood Foothills อ่าแฟน rare ใบแรกมาแล้ว โอ้โห <laughs> อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค ไม่เป็นไร เราได้ Wood Foothills มาช่วยชีวิตครับ เราไปต่อสองสอง เคยเห็นคนเปิดได้ไอ้ fetch land สามใบในซองเดียวด้วยนะ โคตรโหดอะ rare ใบแรกมา M M Multicolor คืออะไรกันนะ มันนึกไม่ออกเลยอะ โอ้โหอันนี้อะเหมือนจะไม่ค่อยมีราคานะนี่ M อีกแล้ว โอ้ Koram เฮ้ยผมชอบ Koram อะ ผมว่ามันเป็นมันเป็น commander ที่ดีมากตัวหนึ่ง โอ้โหอันนี้ อันนี้เจ็บครับ <laughs> รูปถ่าย รูปถ่ายหน้าตรง หุยอะไรอะ กรอบเก่า ชักออกมา No Differ เฉยๆมากอะ No Differ นี่ อู้เก้าเก้า มันคือ Kozilek อุ้ย Kozilek มาแล้วครับ ตัวแรก ตัวแรกที่กรอบเก่าแล้วก็ฟอยล์นะฮะโอ้ยมีหลาย section มากเลย เราวางกันไม่ถูกแล้วครับ โอเค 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 เฮ้ย ตอนนี้มีรอดเพราะ Kozilek กรอบเก่าเลยครับ ตัวน้องมาแล้วต่อไปตัวพี่ต้องมาแล้วครับ ใบแรกมาแลโอ้อะไรก็ไม่รู้ผ่านไป อืม Commander ผ่านไปผ่านไป เอ็มมาไหมไม่มาวะโอเค land ก๊อป land copy land copy แพงสุดใน cycle land พวกนี้สามสี่ Endurance ก็มาอุ้ย Endurance นี่เป็นกรอบเก่าใบแรกที่เราได้แบบ rare Pearl Medallion โอเค Pearl Medallion ต้องอยู่ตรงนี้ โอ้โห มันมีหลาย category มากเลย <laughs> ผมแม่งวางไม่ถูกอะมีมีประมาณสี่สี่ห้าแบบแบบกรอบเก่าแบบกรอบเก่าเรโทรแบบ foil age แบบฟอยล์ธรรมดาแบบฟอยล์แบบไม่ฟอยล์แบบโอ้ยนี่แม่งเยอะแยะไปหมดเลยครับไม่เป็นไรเราเอารอดอย่างเดียวพออุ้ย Snow Covered Waste นี่น่าจะมีราคาเนาะ M ไหมไม่ M โอ้ Fast Stand Fast Stand ก็รอดนะครับ Polygraph เหรอเฮ้ยอันนี้คือกูก้อยก้อยใหม่ก็ก็ก้อยใหม่ใน Commander แหละอะไรวะเนี่ยโอ้โหอันอันนี้เฉยๆอ่ะอันนี้ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่รู้สึกไม่ค่อยดีครับ land โอ้วูดวูดวูดทีอีกแล้วครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมถือว่ากูดครับโอ้ปิดฉากด้วยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเมื่อกี้รอดรอบพอวูดฟูทิวนะครับเราจะได้สาม flat land หรือเปล่านะแหล่ฮึบวู land ฟอ land land เขียว land land แปลงร่างอันนี้เป็น land ที่เราชื่นชอบครับอุ้ยเสียดแทงรอง Commander อันนี้ก็ดีครับอันนี้ก็ดีผมชอบเหมือนกันนะโอ้ Fast Stand อีกแล้วมันเราเราได้เราได้ land flat land มาประมาณสี่ห้าใบแล้วครับ Flare of Denial โอ้ดีดีดีแฟร์ฟ้าแฟร์ฟ้าโอ้ยได้สอง flare อันเดียวกันสุดยอด flare ฟ้ากับ flare เขียวนะครับเป็น flare ที่อันดับต้นๆทั้งคู่อ่ะ Pin of Titania foil นะครับ ฟอยล์กรอบเก่าด้วย ไม่ค่อยได้ mythic เลยเนาะ แต่ได้ rare มันก็เป็น rare รอดเยอะ Devoid of Destiny อะไรก็ไม่รู้ ผ่านไป Broodmate Tyrant ผ่านไป ไหน mythic วะ เฮ้ย โอ้ Ruby Medallion Flamebreaker ครับ Toxic Deluge กรอบเก่า ซิก อืม เฉยเฉยเฉยซองนี้เฉยเฉยซองนี้ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ mythic เลยฮะ มันได้ได้ได้แรรอดมันก็ดีนะแต่อยากได้ mythic แล้วก็รอดบ้างอะ เอ็มบ้าง ไม่เอ็มไหม โอเค Branching Revolution นี้ก็รอดครับ อาจจะรอดไม่มากเท่า เท่ากับสมัยก่อน แต่ก็ยังรอดอยู่ อ่าละ โอเค Harbinger of the Sea นี่ก็โอเคอยู่ เอ็ม หนึ่งสอง แมวแน่นอนครับ นะน้องแมวมาจริงๆด้วย อาจจะนี่นะฮะ ฟ้า ไม่มีพลัง เฮ้ย มันคือ Fire of Daniel Foil โอ้ซองนี้รอดนะครับ ของดีทั้งคู่เลย เออ mythic ออกมาบ้าง ออกมาบ้าง ขอ mythic อีกเยอะๆ สีเลือดลงสีเลือดไรอะไรไม่ขอแล้วเนี่ย โอ้โห Deceptive Phoenix ไม่รอดครับอันนี้ กูของก็โอเคนะ เห็นปะ Wood Foothill ใบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ มา มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ชอบชอบ นี่โคบูม ถ่ายรูปติดบัตรนะครับ เฉยๆ เฮ้ย อุ้ย เนโคบูม double เนโคบูมครับ <laughs> สองนี้นี่ รอดเพราะ Wood Foothill เลยนะนี่ ชึบ วินติไมวินติไม เอ็มไหมไม่เอ็ม Urza's Incubator ครับ อันนี้ก็โอเค สิบเหรียญอยู่ เอ็มไหมไม่เอ็มว่ะ โอ้โห ใบนี้เจ็บครับ White Orchid Phantom อืม เฉยๆอะเขียว แฟร์เขียว โอ้โห เราเราได้แฟร์กรอบเก่ามาสองใบแล้วนะครับ ในบล็อกเดียว โอ้ เรายังไม่ได้ของบรรทัดแรกเลยนะครับ คือได้หน้าแรกเยอะนะ แต่บรรทัดแรกนี้แม่งน้อยมาก ฮึบโอ้แลนนี้เจ็บครับ โอโม แบบถ่ายติดบัตร ซิก <laughs> ซิกใบที่สามหรือเปล่าวะ ไม่สองก็สามนี่แหละ โอเค คาโทเนียนไนท์แมร์เป็นไนท์แมร์เกนะครับ โอ้ยแรงแล้ว เอ้ย อันนี้ก็โอเคนะ นันนันโตโตกุที่มันทำ infinity ได้ สองซองสุดท้ายนะครับ มา ถ้าไปเรื่อยๆอย่างนี้ เราจะอยู่ในขั้นที่ไม่ไม่ค่อยรอดเยอะนะครับ มันจะรอดเพราะ fetch land นี่แหละ ได้ fetch land มาค่อนข้างเยอะ ซีวานเซลคิปเปอร์ โอเคครับ โอเคไปนี้ โอ้ mythic บ้างปะ นี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ สองสี่ <laughs> ซิกตัวที่เท่าไหร่เนี่ย ไม่ต้องมาหกตัวเหมือนชื่อนะ ใบสุดท้ายมา เอ็ม หนึ่งสอง อะไรวะ เพนวอลเกอร์ โอเค กริส อ่ะ ก็ได้แหละมั้ง ไหนๆก็เป็น เอ็ม ซองสุดท้ายแล้ว อูลามอก อูลาเมิก มาบ้างได้ไหม เอ็มละกง เอ็มละกุล แถวแรกยังไม่เห็นเลย มาบ้างเถอะ มาบ้างเถอะ ได้โปรด ไหน ชิง เออ ใบนี้เฉยๆ The Defensive โอ้ เมเดเลียนฟ้า อันนี้โอเค โอ้ แลนแดง เอ็มไหม ไม่เอ็มนะครับ โอ้ สุดท้ายไม่ได้ครับผม ของมันไม่ใช่ของเราอะเนาะ หมดแล้วครับ โอเคครับ ก็ถือว่ารอดแบบปริมๆนะครับ เพราะว่าเราได้ mythic น้อยมากเลย แต่ว่าก็ได้พวก flare กับพวก อ่า fetch land มา ทำให้ชีวิตสมดุลขึ้นนะ อยากได้ mythic เยอะกว่านี้ mythic ออกมาน้อยจริงๆ โอเคครับ เพื่อนๆ เปิดซองแล้วเป็นไงกันบ้าง ดีไหม รอดไหม หรือว่าจุงไหม ทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกันว่าชุดนี้มีอะไรดีๆบ้าง สำหรับเพื่อนและสำหรับผม สำหรับผมนี่ก็ คือเอาจริงนะ flare มันก็เป็นอะไรที่ใช้ได้แหละ แต่ว่า อืม แต่ว่า Serialized อยากได้บ้างยัง ทำไมไม่เห็นได้เลย ชีวิตนี้จะได้บ้างไหม สำหรับวันนี้ Phuket Card ขอตัวไปทำใจก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อน สวัสดีครับ